นี่คือ นักร้องคาเฟ่ครับ ก็เลยต้องแต่งหน้าให้จัดๆหน่อย
เขาเป็นผู้เสียสละให้พวกเรา
เขาคือผู้เสียสละตน ผมขออนุญาตนะครับสาธุ
เขียนขอบตาด้วยไอ้สัตว์
ไม่คือ เรื่องของเรื่องนะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนิทานที่เราเล่าให้ฟัง
เออ กูบอกแล้วอย่าเล่านิทานปวดหัวไอ้เหี้ยนิทานมึงฟังยากมากไอ้เหี้ย
แต่ ไม่เฮ้ยเราก็ขอโทษมึงนะนี่นิทานเราอาจจะยาวไปหน่อยนะ
กูบอกแล้วเขาคือผู้เสียสละเห็นไหม
ได้เลยเจ้าชายกบ
จะใช้ค
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่ว่ะ ไม่ตอน เออไม่ ตอนนั้นอะนะ มันก็ดึกแล้วมึงนะ เออ มือถือบอก
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมเก็บเอง